หยานหยาน Channel พากย์มังงะ
นอกเกาะลอยฟ้า เดป้อมปราการวูโจไม่มีใครเหลืออยู่ในเกาะลอยฟ้าบุตรเทพเก่ายังคงไม่ไปไหนหรอเขากำลังรออะไรอยู่
จะรออะไรได้ล่ะ รอแก้แค้นกับแม่สาวน้อยผู้ฆาตกรรมออกมา มีกี่คนที่ออกมาเนี่ย
ใครกันป้อมปราการไหน
โอ๊ยช่างโชคร้ายจริงๆ ทำไมข้าถึงลืมล่ะ ว่าเมื่อระดับอาณาจักรเปลี่ยนไป เราจะไม่ปฏิบัติตามกฎอีกต่อไป
ดูเหมือนว่าเกาะลอยฟ้าจะรู้ดีว่าสัตว์รบกวนไม่สามารถอยู่ในนั้นได้
เพียงแค่คนทั้งหมดได้ทะลวงเข้าสู่ระดับอาณาจักรวิญญาณโลกแล้ว ผู้คนในหอคอยเทพเจ้าลอยน้ำยังคงสายตาสั้นเหมือนเดิม อะไรกัน พวกเขาทั้งหมดทะลวงเข้าสู่ระดับอาณาจักรวิญญาณโลกได้เหรอ
เป็นไปไม่ได้เจ้าได้รับการเลื่อนระดับห้าดาวติดต่อกันได้อย่างไร ทำไมจะเป็นไปไม่ได้คิดที่จะต่อสู้เลยรักษาป่าของเจ้าให้สะอาดด้วย อย่าคิดว่าข้าอ่อนแอและกลัวเจ้าจริงๆนะเยโลสตาร์ ยิ่งไปกว่านั้นผู้หญิงคนนี้ไม่ได้มาจากเยโลสตาร์ด้วยซ้ำ หยินเหนียนเจ้าอยากถูกไล่ออกจากวูโจหรือเชื่อหรือไม่ว่าข้าจะทำให้เจ้าไร้ที่อยู่ในวูโจได้
ฮะ
อย่าไปวูโจมาที่เยโลสตาร์ดีกว่า หนีไปด้วยความตกใจกลัว เหนียนเหนียนเจ้าน้ำหนักลดลงหรือเปล่า ลดน้ำหนักแล้วทำไมข้าคิดว่าหยินเหนียนสวยกว่าเดิมอีก ก็ผอมลงไง เอิม ใครทำร้ายเจ้า
ไม่มีใครทำลายข้า มันเป็นเพราะความแข็งแกร่งของข้าดีขึ้นต่างหาก ทุกอย่างราบรื่นดีไหมที่ป้อมปราการ
เออ
มันเกิดอะไรขึ้น
มีคนเสียชีวิตนะ
ใคร
ผู้หญิงเหล่านั้นที่เจ้าพากลับมาด้วย
รีบกลับกันเถอะ
เจ้าเด็กแสบนี่ เจ้าได้แอบเข้าไปไหม เจ้าได้ก้าวเข้าสู่สัตว์วิญญาณระดับล่างแล้วหรือยัง
ยุ่งวุ่นวายอะไรนักหนา ก็แค่เรื่องของเวลาไม่ใช่เหรอ
ตราบใดที่เจ้าติดตามนายน้อย มันจะเป็นเรื่องของเวลา ตามที่คาดไว้สำหรับสายเลือดของเจ้านาย เป็นสิ่งเดียวที่ดึงดูดสัตว์อสูร หลานชาย เมื่อไรข้าจะออกไปได้ล่ะ
ทำไมท่านไม่ออกไปก่อนล่ะ เจ้านายของข้าดูโกรธมาก และคงจะไปหาคนต่อสู้ด้วย ลุงสอง ท่านบังเอิญมาช่วยพวกเรา และข้าก็อยากถามเกี่ยวกับเรื่องในกลุ่มของเราด้วย
ณ ป้อมปราการ ยินเนียน เจ้ารู้แล้วใช่ไหม มีผู้รอดชีวิตอีกคน ข้าจะพาไปพบเขา
มันเป็นใคร
ข้าจะวาดให้ดู
มันคือหอคอยเทพเจ้าลอยน้ำอีกแล้ว
เสื้อผ้าเหล่านี้เป็นของท่านหรือเปล่า ส่งคืนให้ท่านนะ พวกนางจับมันไว้ ก่อนที่จะตาย
ข้าจะไปยืดเส้นยืดสายสักหน่อย เจ้าจะไปกับข้าไหม
ไป พวกเราเพิ่งช่วยให้เจ้าปลดล็อกผนึกพลังทางวิญญาณได้ สิ่งที่เจ้าต้องการมากที่สุดตอนนี้ก็คือ การพักผ่อนและการควบคุมการหายใจของเจ้า
หากเจ้าไม่สามารถแก้แค้นด้วยตนเองได้ จะต้องเสียใจไปตลอดชีวิต เจ้าชื่ออะไร
เรียกเขาว่าหูหมิงก็ได้ เนียนเนียนข้าจะช่วยเจ้า พวกเราหายดีแล้ว และไม่สามารถนิ่งเงียบ ปล่อยให้พวกเขาเล่นงานเราได้
ข้าไม่ได้จะอยู่กับท่าน เพียงนำคนที่แข็งแกร่งสองสามคนในระดับอาณาจักรวิญญาณโลกมาให้ข้า ข้าอยากเข้าไปในพื้นที่วิญญาณโลก บริเวณนั้นมีต้นกล้าดีๆจากหอคอยเทพเจ้าลอยน้ำเยอะใช่ไหม กลุ่มต้นกล้าที่ดีในอาณาจักรวิญญาณมนุษย์เพิ่งตาย ทำไมไม่ส่งอีกชุดหนึ่งไปรวมกลุ่มอีกครั้ง น่าจะดีมากนะ
พวกเจ้าตามไปปกป้องนางด้วย ขอรับ นายน้อย ท่านทำไมถึงมีรอยตายบนร่างกายล่ะ ความแข็งแกร่งของท่านถูกผนึกไว้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่เหรอ เหนือระดับอาณาจักรเทพน้อย ยังมีระดับอาณาจักรเทพผู้ยิ่งใหญ่ และหนึ่งในคุณสมบัติที่ชัดเจนที่สุดในการก้าวจากอาณาจักรเทพน้อย สู่อาณาจักรเทพผู้ยิ่งใหญ่ก็คือ เส้นแห่งการเกิดใหม่ เมื่อเส้นนั้นแทรกซึมไปทั่วร่างกาย และกลายเป็นเส้นเลือดแห่งจิตวิญญาณ ซึ่งจะมาแทนที่เนื้อและเลือดของมนุษย์ ในเวลานั้นก็ได้เข้าสู่ระดับอาณาจักรเทพผู้ยิ่งใหญ่แล้ว ท่านคิดว่าข้านั่งเล่นเฉยๆในช่วงเวลานี้เหรอ แล้วถ้าไม่ได้รับความแข็งแกร่ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นกลับคืนมาล่ะ ข้าจะยังต้องแข็งแกร่งขึ้นทุกวัน และเมื่อถึงตอนนั้น มาลงมือด้วยกัน ณ พื้นที่ระดับอาณาจักรวิญญาณโลก หนาวจัง หนาวมาก หางก็แข็งไปหมดแล้ว เนียนเนียนเจ้าไม่หนาวเหรอ
ข้าไม่หนาว
เอ๊ะ ข้าเอาสิ่งนี้ไว้บนข้อมือตั้งแต่เมื่อไหร่ ข้าขอดูหน่อย เป็นสีทองด้วย ไม่รู้มาตั้งแต่เมื่อไหร่
เงียบๆ มีคนอยู่ข้างหน้า เจ้านาย มีไฟอยู่ข้างหน้า รู้สึกว่าอุณหภูมิข้างหน้าจะสูงกว่าที่นี่
การมีเซ็นเซอร์อัตโนมัตินี่เป็นเรื่องดีจริงๆ
พวกเราไปกันเถอะ แต่ไม่มีการรับประกันนะ ว่าเราจะได้พบผู้คนจากหอคอยเทพเจ้าลอยน้ำในทันทีหรือเปล่า มาคราวนี้ทำไมข้าถึงต้องแบกแบบนี้ล่ะ ไม่พบสิ่งใดดีๆเลย ถ้าข้ารู้ก่อนหน้านี้ ข้าอาจจะติดตามพวกเขาไป เพื่อทำความสะอาดกลุ่มผู้หญิงที่หยินเหนียนเอาไป ผู้หญิงเหล่านั้นก็เช่นกัน แทนที่จะขอป้อมปราการที่แข็งแกร่ง เช่นหอคอยเทพเจ้าลอยน้ำของพวกเรา กลับไปหาหยินเหนียนต่อหน้าเราซะงั้น ศิษย์พี่น้องของเราไปที่นั่นดีกว่าจริงๆ แถมยังสามารถจับตัวเป็นๆสองสามคน แล้วกลับมาสนุกได้ ไปกันไม่กี่คนแบบนั้นคงฆ่าโดยตรงอย่างแน่นอน จริงสิ หญิงสาวจากอาณาจักรสองวีรบุรุษ มีชื่อเสียงในเรื่องความงามระดับโลกด้วย เจ้าอาจไม่รู้ อ้าว คุยอะไรกันอยู่เหรอ บอกให้รู้ด้วยสิ ตายซะเถอะ พลังจิตนี่มันอะไรกัน
นับตั้งแต่สีขาวดำประหลาดนั่นปรากฏขึ้นในร่างกายของหยินเหลียน พลังเวทมนต์ในร่างกายของนางก็ได้ประสานเข้ากับพลังทางจิตวิญญาณ
เฮ้อ แกล้งทำต่อไปเถอะ หยวนเจีย
มา ไปลงนรกซะไอ้พวกสารเลว
แค่ระดับอาณาจักรวิญญาณโลกหนึ่งดาวยังกล้ามาหาเรื่องขนาดนี้ แปลกใจทำไม มันเป็นสไตล์ของหอคอยเทพเจ้าลอยน้ำที่พวกเจ้าชอบกลั่นแกล้งผู้อ่อนแอโดยอาศัยผู้ที่แข็งแกร่งกว่าไม่ใช่เหรอ ข้าก็แค่ใช้สไตล์พวกเจ้าเพื่อส่งพวกเจ้าไปตามทาง ดังนั้นพวกเจ้าควรจะขอบคุณข้านะ
เหลืออยู่คนหนึ่ง หรือคนรู้จัก หวังเชิง หัวหน้าทีมหวัง ผู้ที่ยอมแพ้และอยู่ภายใต้บุตรเทพน้อย ทำไมตอนนี้เจ้าไม่ติดตามเขาล่ะ อะไร กลายเป็นขยะและถูกทิ้งเหรอ
ผู้หญิงคนนี้ได้กลับสู่ระดับอาณาจักรวิญญาณโลกแล้วเหรอ ออร่าแตกต่างไปจากเดิมสิ้นเชิงเลย หยดหยวนเจีย สิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตเป็นความผิดของข้า โปรดยกโทษให้ข้าด้วย บุตรเทพน้อยของพระเจ้าคือศัตรูของเจ้า เขาคือคนที่อยากจะฆ่าเจ้าในตอนนั้น คนทำผิดทุกคนย่อมมีทางหนีเป็นของตัวเอง เจ้าไปหาเขาสิ จะมาฆ่าข้าทำไม
หวังเชิง ถ้าเจ้าคุกเข่าให้ข้า เจ้ากำลังคุกเข่าผิดคนแล้ว ข้าตัดสินใจไม่ได้ คนนี้ต่างหากที่เป็นคนตัดสินใจ
เป็นไปไม่ได้ เจ้าเป็นเพียงระดับอาณาจักรวิญญาณโลกหนึ่งดาว จะควบคุมผู้คนเหล่านี้ที่อยู่จุดสูงสุดของอาณาจักรวิญญาณโลกได้อย่างไร จำได้ไหม ถ้าพวกเรารู้จักกันอย่าฆ่าข้านะ เจ้ามีความแค้นกับคนพวกนี้ เจ้า เจ้าคือหยินเหนียนเหรอ ถ้าเจ้าตอบถูก ข้าจะให้บางอย่างเป็นรางวัล ทีนี้ ถ้าข้าถามอะไรให้ตอบอย่างนั้นนะ อย่าพูดเรื่องไร้สาระที่ข้าไม่อยากได้ยิน เข้าใจไหม เข้าใจแล้ว ตอนนี้คนพวกนี้อยู่ที่ไหน และมีความแข็งแกร่งแบบไหนบ้าง พวกเขาทั้งหมดอยู่ที่จุดสูงสุดของระดับอาณาจักรวิญญาณโลก และพวกเขาก็อยู่ใกล้ๆกับบริเวณนี้ด้วย ถ้ามีก๊าซเซนเซอร์อยู่ ถ้าใช้มันจะสัมผัสถึงเหล่าลูกศิษย์ของหอคอยเทพเจ้าลอยน้ำได้ เจ้ามีเหตุผลจริงๆไหม เจ้าเหมือนเพื่อนร่วมงานกลุ่มที่ตายแล้ว มากกว่ากลุ่มที่น่าสงสารเหรอ ใครเป็นคนคิดแผนนี้ขึ้นมา แต่เป็นบทเทพน้อยของพระเจ้า แล้วตอนนี้บทเทพน้อยอยู่ระดับไหนแล้ว ระดับอาณาจักรสวรรค์สามดาว จะเป็นการดีที่สุดถ้าเจ้าตรงไปหาบุตรเทพน้อยเลย บุตรเทพน้อยแตกต่างจากคนเหล่านี้ แม้ว่าเขาจะอยู่ในระดับอาณาจักรสวรรค์สามดาว แต่ความแข็งแกร่งของเขาก็เทียบได้กับระดับอาณาจักรสวรรค์ห้าดาว การ์ดของเจ้าอยู่ที่ไหน ไปเรียกคนเหล่านั้นมา จะจะบอกยังไง พวกเขามักจะเมินและไม่ฟังค่ะ เจ้าเพียงแค่ต้องบอกพวกเขาว่า เจ้าพบสมบัติในถ้ำที่สามารถพัฒนาความแข็งแกร่งได้ แต่มีสัตว์ดุร้ายที่โหมกระหน่ำอยู่ข้างใน และผู้คนที่เจ้าพามาก็ตายไปหมดแล้ว ดังนั้นเพียงแค่ขอความช่วยเหลือจากเขา สะดวกและง่ายมากใช่ไหม จะใช่ใช่ แค่เรียกพวกเขามา กี่คนก็ได้ใช่ไหม ไม่ใช่ เรียกศิษย์ทั้งหมดของหอคอยเทพเจ้าลอยน้ำที่อยู่ในระดับอาณาจักรวิญญาณโลกในพื้นที่นี้ออกมาให้มากที่สุด
ณ พื้นที่ว่างนอกแนวหน้า
หัวหน้า นี่คือพื้นที่รับสมัครคนของหลัวเสี่ยว เราจะเข้าไปแบบนี้ได้ไหม
เพียงแค่ระวัง หากข่าวลือเป็นจริง ก็แสดงว่ามีคนที่ยอดเยี่ยมในแนวหน้าจริงๆ เพียงเพราะหลัวเสี่ยวมองไม่เห็น ไม่ได้หมายความว่าข้าจะมองไม่เห็นด้วย
ฮะ รอก่อนเถอะ ศิษย์พี่มา เจ้าก็รอความตายได้เลย การลอบโจมตีของรูปแบบเวทจิ๋วนี้ค่อนข้างดี แต่ยังไม่ดีพอในระดับอาณาจักรวิญญาณโลก ท่านปู่ มีรูปแบบที่อันตรายกว่านี้ไหม ที่เหมาะกับข้าใช้ได้ในตอนนี้นะ
ได้ข้าจะหาให้เจ้า ข้าขอดูพลังวิญญาณสีขาวดำของเจ้าก่อน เยี่ยมมาก มันสามารถแยกและรวมกันได้ และพลังของมันก็เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า ซึ่งดีมาก หลานสาวผู้น่าสงสารของข้า ตอนนี้เจ้าทนทุกข์ทรมานมามากแล้ว ปู่จะให้ทุกสิ่งที่เจ้าต้องการ อันนี้น่าจะมีประโยชน์มาก เมื่อใช้ร่วมกับรูปแบบจิ๋ว
ห้าเซนเหรอ ข้าจะลอง
เวทมนต์นี้เรียกว่ารูปแบบฝันร้าย พลังโจมตีของมันนั้นแข็งแกร่งมาก แต่ก็ใช้พลังจิตมากเช่นกัน ในอนาคตเจ้าต้องใช้มันให้น้อยที่สุด เข้าใจไหม
ท่านเชื่อไหมว่าข้าสามารถใช้รูปแบบฝันร้ายได้ในครั้งนี้ ผู้หญิงคนนั้นมั่นใจในตัวเองแค่ไหนกันนะ แม้ว่ารูปแบบจะแตกอีกครั้ง แต่ความเร็วในการวาดรูปนั้นเร็วขึ้นเรื่อยๆทุกครั้ง ดีกว่าบุตรเทพน้อยได้ซ้ำดูเหมือนว่าศิษย์พี่ของเจ้าจะมาถึงที่นี่แล้ว มีความสุขไหม ลูกค้ารอบแรกมาถึงแล้ว มันเป็นความผิดของเจ้าทั้งหมดที่ต้องรับภารกิจจากบุตรเทพน้อย อะไรคือเหตุผลของการฆ่าผู้หญิงไร้ประโยชน์เหล่านั้น เรามาช้าเกินไปโดยไม่มีเหตุผล และอยู่ไกลจากทางเข้าถ้ำมาก หวังว่าคนโง่พวกนั้นจะไม่แย่งสมบัติไปทั้งหมด นี่ พวกนั้น ข้างหน้า เน่ เจ้าพวกสารเลว สมบัติอยู่ที่ไหน ได้หรือยัง วิ่ง วิ่งเร็ว มาสายนะ แต่ข้าก็ยังรอ ยินดีต้อนรับ
ปปล่อยพวกเราไปเถอะ
จะตำหนิก็โทษที่ยืนผิดทีม ติดตามผิดคน และทำผิด ช่างพูด น่ารำคาญจริงๆ นี่นี่เจ้านายต้องการทดสอบรูปแบบใหม่ ถึงจะพูดได้ว่าสร้างรูปแบบยังไม่สมบูรณ์ เป็นเพียงกึ่งสำเร็จ แต่พวกเจ้าก็โชคดีมากเลยนะ ที่ได้เป็นผู้ทดลองใช้คนแรก
เนียนเนียนสิ่งนี้แข็งแกร่งกว่ารูปแบบครั้งก่อนของเจ้าเหรอ
เออ
สักครู่ต่อมา รูปแบบของเจ้าไม่สำเร็จเหรอ <laughs> เนียนเนียนเกิดอะไรขึ้น นี่คือรูปแบบที่ทำให้คนบ้าคลั่งใช่ไหม มันเป็นของข้าทั้งหมด ของข้าคนเดียว เกิดเกิดอะไรขึ้นกับเจ้า ใครฆ่าเจ้า รูปแบบนี้คืออะไรกัน
นี่คือรูปแบบฝันร้าย ไม่น่ารังเกียจ แต่สามารถควบคุมจิตใจผู้คน และทำให้พวกเขาตกอยู่ในความฝันร้ายที่ไม่สามารถกลับมาได้ เวลาเปิดใช้งานนั้นนานมาก และข้าแน่ใจว่าหลังจากที่พวกเขาก้าวเข้าสู่วงเวทแล้ว พวกเขาจะไม่ได้รับอนุญาตให้ออกไปในช่วงเวลาที่เปิดใช้งาน ไม่เช่นนั้นข้าจะฟั่นเฟือน
รูปแบบนี้ไม่อันตรายเกินไปเหรอ
เมื่อรูปแบบนี้ถูกเปิดใช้งาน ผู้คนที่ถูกขังอยู่ในระดับอาณาจักรเดียวกัน จะถูกโจมตีได้เท่านั้น และการทำลายรูปแบบนั้นก็ไร้ประโยชน์ ผู้คนที่อยู่ในรูปแบบสามารถตายได้เท่านั้น ไม่มีทางแก้ไขรูปแบบนี้ได้
พลังทางจิตวิญญาณสีขาวดำมีพลังทางจิตวิญญาณเช่นนี้ในโลกใบเล็กนี้ได้อย่างไร หัวหน้าท่านรออะไรอยู่ข้าเห็นว่าพลังของฟีนิกซ์ออกมาจากข้างหลังนางตลอดเวลาทำไมคนคนนี้ถึงถูกปกคลุมไปด้วยสมบัติ หัวหน้าท่านไม่พอใจเหรอ เจ้าสังเกตไหมไม่ใช่ว่าข้าไม่พอใจ ไม่ต้องพูดถึงว่ามีคนตายไม่มีคนที่ติดตามนางได้รับบาดเจ็บแม้แต่น้อย เห็นได้ชัดว่าคู่ต่อสู้เหล่านั้นยอดเยี่ยมมาก อัจฉริยะไม่ได้หายากแต่สิ่งที่หายากก็คือ ราชาที่สามารถเป็นผู้นำอัจฉริยะได้ ข้าไม่รู้ว่าใครเป็นคนปล่อยข่าวข้าอยากจะขอบคุณคนคนนั้นจริงๆเหลือเสี่ยวโง่จริงๆและไม่รู้ว่านางมาเป็นหัวหน้าฝ่ายที่นั่นได้อย่างไร หุบปากเจ้าไม่คิดดูล่ะนานแค่ไหนแล้วที่หลัวเสี่ยวค้นพบหินเหนียน ข่าวนี้มาถึงหูของเราอย่างรวดเร็วและด้วยความแข็งแกร่งของหลัวเสี่ยวจะไม่ตอบสนองได้อย่างไร หลังจากที่พวกเขาเข้ามาเป็นเวลานาน หัวหน้าท่านหมายถึงว่าเป็นหลัวเสี่ยวเองที่เผยแพร่ข่าวเหรอ เดิมทีข้าคิดว่าอัจฉริยะคนนี้มีความสามารถบางอย่างที่ทำให้หลัวเสี่ยวดูถูกเขา ตอนนี้ข้าได้เห็นด้วยตาของตัวเองแล้ว ข้าแน่ใจว่าไม่ใช่หลัวเสี่ยวไม่ต้องการหยินเหนียนแต่นางไม่มีงบจ่ายและนางก็กังวลว่าต้นกล้าที่ดีนี้จะถูกฝังอยู่ที่นี่อย่างสูญเปล่า คราวนี้ข้ายอมรับความรักของหลัวเสี่ยวแล้ว พวกเขาไม่รู้วิธีสอนอัจฉริยะแต่พวกเรารู้ เป็นไปได้ยังไงนางสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของพวกเราได้ยังไง
อะไรน่ะ ใครอยู่ตรงนั้นออกมาเดี๋ยวนี้ ข้าสามารถกินมันได้ไหมน่ากินมาก เจ้าควรทำตามพวกพี่ๆผู้รอบรู้ของเจ้าและอย่ากินของสุ่มสี่สุ่มห้าที่คนแปลกหน้าให้มาไม่อย่างนั้นอาจจะทำให้ท้องไส้ปั่นป่วนได้นะ พวกเจ้าทำรอยดอกพันบนตัวของหยวนเจียด้วยหรือเปล่า
น่าเสียดายที่ไม่ใช่จริงๆ เนียนเนียน
ให้ตายเถอะ เจ้าเป็นใคร ผู้หญิงคนนี้ร้ายกาจมาก นางอยู่ในระดับอาณาจักรเทพน้อย ไม่สิ มันควรจะมากกว่าระดับอาณาจักรเทพน้อย
ลูกหมูป่าตัวน้อย เมื่อมองดูท่าทางของเจ้า ข้าคิดว่าเจ้าจะฆ่าข้า
มาเอ้ย จบแล้ว มีบางสิ่งฝังอยู่บนร่างกายของข้า และมันกำลังจะควบคุมข้า เจ้านาย
ฮะ
เผา
ลูกหมาป่าตัวนี้ไม่กลัวที่จะระเบิดตัวเองเหรอ ยินเนียนเนียนเนียน <laughs> เป็นไปได้ยังไง ลูกหมาป่าน้อยกล้าหาญมากไม่สนใจชีวิตอยากจะทำลายข้าให้สาหัสเหรอ กล้าหาญมากอย่างน่ายกย่อง น่าเสียดายที่การมีชีวิตของเจ้าไม่ได้มีความหมายอะไรกับข้า ไม่ต้องกังวล ดอกบัวสีทองนี้จะไม่ทำอันตรายใดๆแก่เจ้า
เฮ้ย ข้าไม่ใช่สัตว์อสูรของยินเนียน ทำไมข้าจะต้องถูกคนพวกนี้ยับยั้งพลังไว้ด้วย ไม่มีความหมายอะไรให้เจ้าเหรอ โอ้ เจ้าควรส่องกระจกจริงๆ ทรงผมนี้เหมาะกับเจ้า ครั้งหน้ามาทำอีกได้นะ ข้าทำให้ฟรี
นี่หยินเหนียนเจ้าใจดีมาก
ถ้ารอให้ข้าแข็งแกร่งขึ้นในอนาคต เจ้าจะเป็นคนที่นอนอยู่บนพื้น หัวหน้า การกระทำของท่านหยาบคายมาก แต่แต่มันก็เหมาะสมกับเด็กน้อยคนนี้ดี ก้นที่ยกขึ้นแบบนี้ก็มีไว้ให้เตะเท่านั้น
เฮ้ย ใช้ผนึกทองคำที่ข้ามอบให้ให้เป็นประโยชน์แล้วเจ้าจะชอบมัน
มีแต่คนโง่เท่านั้นแหละที่อยากได้มัน ท่านแม่ไม่สนใจสิ่งนี้ สมกับเป็นลูกข้าจริงๆทะเยอทะยาน ผู้หญิงพวกนั้นดูไม่เหมือนผู้คนจากโลกใบเล็กนี่ ถ้าหากพวกเขาต้องการฆ่าพวกเราตอนนี้ พวกเราก็ไม่มีกำลังต้านทาน เจ้าได้ตรวจสอบเครื่องหมายดาวพรามของเจ้าอย่างละเอียดแล้วหรือยัง
ไม่ ข้าคิดว่ามันเป็นแค่ของสกปรกที่ขึ้นมา
พวกเจ้าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วย และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา บ๊ายบาย